ลงไปไม่ได้นะ ถ้ากินต้องกินข้างบนนี้นะ กินเปล่า กินไหมกินมาละก่อน
โอ้โหเรื่องกินเรื่องใหญ่
หิวเหรอ
เรื่องกินเรื่องใหญ่
หิวใช่ไหม
ว้ายไงท้อง
ไม่ต้องรักขนาดนั้น
อ่ะรอป๊าลงไปทำให้ก่อน
แล้วใส่แล้วทำอย่างนี้จะไปยังไงอ่ะ
แล้วป๊าเขาจะไปทำข้าวยังไงลูกลงมาหาแม่มาหาเพิ่มมานี่ มาหาแม่มาหาแม่มาหาแม่เออให้ป๊าไปทำข้าวให้ป๊าไปทำข้าวนั่งรอนั่งรอ นี่
จะไปทำข้าว
นี่ อ้าวเอาไปเล่นนี่เอาไปดึงให้มานี่ป๊าไปทำข้าวมาเพิ่มไม่ต้องลง มาหาแม่
กินข้างบนเดี๋ยวเอามาให้
เดี๋ยวป๊ามาเสิร์ฟให้เออ เดี๋ยวป๊ามาเสิร์ฟให้รออยู่นี่แหละ ไม่ต้องออกไป รอรอนี่แหละรอรอลูกรอ รอเดี๋ยวมาเดี๋ยวป๊ามา เดี๋ยวป๊ามานั่งรอนั่งรอนั่งรอนะคนเก่งคนสวยนั่งรอนั่งรอ อย่ากระโดดมันลื่นลูกแม่เอาผ้าไปซัก เดี๋ยวเขาจัดนี้ให้เดี๋ยวจัดนี้ให้แป๊บนึงรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวลื่น
รอรอ
รอ เอ๊ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ลื่นไหม
อ่ะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ฟ้าไม่มีใครแย่งหรอก
เออแม่ไม่แย่งกินหรอกอันเนี้ยแม่แย่งกินแต่ไก่อบ อ่ะกินไป กินข้าวเสร็จแล้วไปนอนพักได้ ไม่ต้องมานั่งรอจะไม่มีขนมใดๆทั้งสิ้นนะเดี๋ยวแม่ถึงคิวแม่ลงไปกินบ้างแล้วโอเคนะคะ ค่อยๆเดินไม่ต้องวิ่งเล่นนะวันนี้พื้นมันลื่น ทำอะไร ทำอะไรจะพังประตูไปข้างนอกเหรอ ฮะ ฮะ ฮะยังไม่ได้เวลาเลยเพิ่งบ่าย 3ยังไม่ครึ่งเลย ข้างนอกมีแต่ฝุ่นเนี่ยแม่แพ้ฝุ่นหนักมาก ฮะมีแต่ฝุ่นทั้งนั้นเลยเขาขุดเขาทำถนนยังไม่เสร็จเลย อยู่ข้างบนนี่แหละรู้เปล่าเข้าใจไหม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 คำล่ะเข้าใจบ่เข้าใจบ่เออไป มันเป็นแบบนี้อีกแล้วเพิ่ง4 โมงกว่าเลย รอก่อน ข้างล่างมันฝุ่นเยอะลูก เนี่ยแม่จะแย่แล้วเนี่ยอาการแม่ นะรอแป๊บนึงเดี๋ยวตามพาให้ เข้าใจเปล่า นะโอ้ไม่ไหวแล้วอาการ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวสิรอก่อน จอย พาเพิ่นประตูพัง เดี๋ยวเหอะ ใจเย็นๆยังไม่ได้เวลาเลย 4:30เองลูก มานี่ก่อนมาหาแม่ก่อนมานี่ก่อนพาเพลิน มาหาแม่ มาหาแม่ก่อน มาหาแม่ก่อนยังไม่ได้เวลาเดี๋ยวเรียกป้าให้ใจเย็นๆน่ะ มานี่ก่อน มานี่มานี่มานั่งลงฟังแม่ก่อนนั่งลง นั่งลง ดูมัน อย่าเรียกป้าให้ใจเย็นประตูพัง บอกว่าประตูพัง ยัง มานั่งรอดีๆมานั่งรอขึ้นมานั่งรอเดี๋ยวเขามาเขาก็เปิดประตูเข้ามาเอง พาเพลิน ขึ้นมานั่งรอดีๆ มานี่ เร็วมานั่งรอเดี๋ยวเขาก็มานั่งอยู่ตรงนั้นแหละนั่งรอตรงนั้นแหละ นั่นน่ะกระวนกระวายจะแย่แล้ว
ไม่กินหรอก ไม่กินหรอก ไม่กินหรอกแล้วกัดแล้วไม่ให้กินเลยนะ กัดไม่ให้กินเลยนะ
จะไปแล้วลากแขนไปให้เปิดประตูแล้วไม่ได้ลากกัด ลากแขนไปเปิดประตูแล้ว
ไปไหนไม่ไปไหน
เปิดประตูให้เขา
ก็ปล่อยสิ ไปแม่หอมก่อนไปให้แม่หอมก่อนมา
มาให้หอมก่อน
ให้แม่หอมก่อน
มา
แม่ก่อนไปหาแม่ก่อน ไปหาแม่ก่อน
มาหาแม่ก่อน
แม่ก่อน
มาหอมก่อนมาหอมก่อนโอ้ยไม่ละไม่ละไปแล้วเขารีบไปแล้วไปไป โอ้ย โอ้ย รอด้วยนะ ไปค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินนะเดินดีๆโชว์พี่ๆเขานะ
เบา
เบาๆพาเพลิน ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้ย